สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ เอฟ ซี ของลุงไม้นะครับ วันนี้ลุงไม้จะเดินทางไป ยัง นครซานฟรานซิสโกนะครับ จะไป เที่ยวไป ไปดูไป กลับไปกับลูกสาวนะครับ ลูกสาวจะพาไป พักผ่อนที่ ซานฟรานซิสโกนะครับ แล้วก็จะไปอยู่พักอาศัยอยู่ที่วัดพุทธประทีป เมืองซานบรูโนนะครับ รัฐแคลิฟอร์เนีย เมืองซานบรูโนนี่ก็จะเป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับเมืองซานฟรานซิสโก แต่เราก็จะเรียกวัดพุทธประทีปซานฟรานซิสโกนะครับ เราเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันส่วนมากการ เดินทางนี้ผมก็จะเก็บภาพแล้วก็เล่าให้ฟังถึงการเดินทางเฉยๆนะครับ จะไม่ได้มีการถ่ายทำมากนัก เพราะติดขัดบาง ขั้นตอนนะครับ ซึ่ง ถ่ายทำไม่ได้นะครับ แล้วก็จะ เก็บภาพนิดๆหน่อยๆเข้ามาแทนที่นะครับ ครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ข้างในสนามบินนะครับ หลังจากเช็คอิน แล้วก็ตรวจพาสปอร์ตมาเรียบร้อยครับ เงียบอยู่ยังเงียบอยู่นะครับ ข้างในนี้ ร้านค้าก็ยังไม่ได้เปิดนะครับ ครับนี่ก็คือภายในสนามบินสุวรรณภูมินะครับ ก็ยังคงเงียบเหงาอยู่นะครับ ยังไม่มีผู้โดยสารมากเท่าไหร่นะครับ ยังไม่เหมือนเมื่อก่อนก่อนโควิดนะครับ ร้านค้าก็มีเปิดเปิดเยอะอยู่นะครับ ก็ยังมีเปิดเยอะอยู่ มีร้านค้ามากมายที่เปิดอยู่นะครับ และตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปยังประตูเกต ซี สาม นะครับ เพื่อเตรียมการขึ้นเครื่องบินครับ ครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ประตู ซี สาม ไปขึ้นเครื่องนะครับ สายการบินที่นั่งไปนี้ก็จะเป็น สายการบิน All Nippon Airways นะครับ ซึ่งโคกับ United Airlines ครับ เดี๋ยวเราจะ เหนื่อยนิดนึง สายการบินที่ผมจองในการเดินทางเนี่ยนะครับ ผมก็จอง United Airlines นะครับ ซึ่ง เป็น ยู เอ หมายเลข เครื่องบินนะครับ แต่เขาได้ร่วมมือกันกับทาง All Nippon Airlines นะครับ ซึ่ง จากกรุงเทพถึงสนามบินนาริตะนี้ ผมก็จะนั่งเครื่องของ All Nippon ไปนะครับ และหลังจากเมื่อไปถึงที่สนามบินนาริตะแล้วก็จะมีการเปลี่ยนเครื่องนะครับ ซึ่งตอนนั้นผมก็จะไปขึ้นเครื่องของ United Airlines แทนนะครับ แล้วก็ หลังจากที่เปิดเปลี่ยนเครื่องจะอยู่ที่สนามบินนาริตะมีเวลาแค่ชั่วโมงกว่า ครับแล้วก็ ค่อนข้างเวลาค่อนข้างน้อยมากนะครับสำหรับที่จะอยู่ที่นาริตะแล้วก็ จะต้องมีการตรวจตรา ในเรื่องของโควิดนะครับว่าเราได้ฉีดยามาครบไหมอะไรพวกนี้ครับผมก็อาจจะต้องใช้เวลานิดหน่อยนะครับยังไม่ทราบว่า คนที่จะเดินทางเข้าอเมริกาเนี่ยเยอะไหมนะครับที่จะต่อเครื่อง ทราบข่าวมาว่าที่สนามบินนี้ค่อนข้างจะ ตรวจตา ตรวจตาขันแข็งมากนะครับตรวจตาอย่างละเอียดมากนะครับก็อาจจะต้องใช้เวลาแต่เวลาที่ผมมีนั้นก็มีอยู่แค่ชั่วโมงกว่าเท่านั้นเองในการเปลี่ยนเครื่องยังไม่ทราบว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับตอนนี้เราก็ยังเดินไม่ถึงที่ช่อง ไปยังประตูสี่สามสักทีนะครับเดินไปเรื่อยๆนะครับ ลุงแก่แล้วเดินก็เหนื่อยหน่อยครับ นี่ก็เพิ่งจะถึงแค่ดีเองนะครับ สักพักก็คงจะถึง งวงที่สี่นะครับนี่เป็น งวงดีนะครับ เป็นอุโมงค์ช่องดีนะครับต้องเดินไปอีกนิดหนึ่งนะครับกว่าจะถึงช่องสี่ครับ ก็ยังคงเดินไปเรื่อยๆ ก็ชมไปเรื่อยๆแหละครับร้านค้าต่างๆนะครับ เราก็ดูไป ครับตอนนี้ก็มาอยู่ที่แถวเกต สี่สาม ประตู สี่สาม แล้วนะครับ ก็นั่งดูไปรอเครื่องรอที่เขาจะเรียกขึ้นเครื่องนะครับ แล้วก็ มี คนที่จะเดินทางเข้าประเทศไทยมานะครับเดี๋ยวเราดูคนเข้าประเทศ เดินทางเข้ามาก็เยอะอยู่เนี่ยครับคนที่จะเดินทางไป สนามบินนาริตะนะครับผู้คนที่อยู่ตรงนี้นะครับก็คือท่านผู้โดยสารที่จะเดินทางไปยังนาริตะบางท่านก็อาจจะไปเปลี่ยนเครื่องเพื่อเดินทางต่อไปนะครับ เนี่ยครับเป็นผู้โดยสารที่เดินทางกลับเข้ามา ในประเทศไทยนะครับ ก็เยอะอยู่พอสมควรนะครับสำหรับผู้โดยสารเข้ามานะครับ ก็เป็นความสำเร็จของประเทศไทยนะครับที่ให้ ผู้คนเข้ามานะครับต้อนรับผู้คนเข้ามาครับเนี่ยทยอยเดินออกจากเครื่องมานะครับ ครับก็ยังนั่งอยู่ ใน เพื่อรอขึ้นเครื่องนะครับยังคงนั่งรออยู่นะครับยังไม่ได้มีการเรียกขึ้นเครื่องนะครับเดี๋ยวสักครู่ก็คงจะมีการเรียกนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ขึ้นมานั่งอยู่บนเครื่องบินแล้วนะครับ ซึ่งที่นั่งของเรานั้นก็จะเป็น สามที่นั่งนะครับของของของเป็นสามที่นั่งแถวสามที่นั่งนะครับสามสามสามนะครับ ของผมก็จะเป็นสองที่นะครับ ริมหน้าต่างกับกลางแถวนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ใกล้ถึงเวลาเครื่องออกนะครับข้างๆนั้นก็จะเป็นเครื่องของการบินไทยนะครับ เราก็นั่งอยู่ตรงระหว่างปีกพอดีก็ไม่สามารถถ่ายทำอะไรได้มาก ก็อาจจะแนะนำได้แต่เพียงอาหารการกินที่อยู่บนเครื่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเอ่ออาหาร เช้านะครับของสายการบินนะครับ ซึ่งก็จะมี ไข่เจียวไส้กรอกนะครับ แล้วก็ซอส ผัดมะเขือเทศอะไรเนี่ยนะครับ แล้วก็ผลไม้ก็จะมีสับปะรดแตงโม มุกมังกรนะครับ แล้วก็จะมีหมี่เย็นนะครับพร้อมกับซอสมาให้มีขนมปังให้หนึ่ง หนึ่งบันนะครับหนึ่งลูกพร้อมกับเนยนะครับ แล้วก็มีโยเกิร์ต น้ำหนึ่งขวดนะครับ ระหว่างนั้นก็จะมีการเข็นมาถามเราอยู่เรื่อยๆว่า จะทาน จะรับเครื่องดื่มอะไรจะทานรับน้ำส้มหรือจะโค้กหรืออะไรซึ่งผมก็ขอเป็นโค้กไปนะครับ นะครับแล้วก็อาหารเช้านี่ครับไข่เจียวไส้กรอกเฟรนช์ฟราย ผัก spinach นะครับ บะหมี่เย็นแล้วก็มีน้ำซอสให้มีเนยสำหรับทานกับขนมปังนะครับแล้วก็ผลไม้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นของ เอ่อที่อาหารที่จะเดินที่จะเดินทางไปยังสนามบินนาริตะ เมืองโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะครับที่จะไปเปลี่ยนเครื่อง United Airlines นะครับ นี่ก็คืออาหารที่เขาเสิร์ฟมานะครับแล้วก็มีเครื่องดื่มที่ท่านขอได้นะครับจะไม่ว่าจะเป็นโค้กหรือจะเป็นน้ำส้มหรือจะเป็นน้ำแอปเปิ้ลหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับโค้กสไปซ์ต่างๆนะครับ ตอนนี้ก็ เดินทางมาถึงที่สนามบินแล้วนะครับผมก็ผ่านด่านต่างๆมาแล้วก็ใช้เวลา ไปสักพักใหญ่ๆนะครับซึ่งมีเวลาเราก็มีเวลาน้อยมากก็ต้องรีบจ้ำเหมือนกันนะครับผมอาจจะผ่านด่านแล้วคนก็เยอะมากที่จะเดินทางต่อไปอเมริกานะครับแต่ว่าไม่ได้ไปทางซานฟรานส่วนมากจะไปทางลอสแองเจลิส แอล เอ กันนะครับ ก็แยกกันออกมาแต่ว่าเนื่องด้วยแถวมันเยอะคนมันเยอะนะครับแถวมันก็เลยยาวก็เสียเวลาเยอะหน่อยนะครับและหลังจากนั้นก็ต้องมีการตรวจตากระเป๋าอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เรานำขึ้นที่เราติดตัวขึ้นเครื่องมานะครับว่ามีอะไรไหม หลังจากเอ็กซเรย์แล้วแถวก็ยาวนะครับเพราะคนเยอะมากครับ ตอนนี้ก็มานั่งรอที่จะเปลี่ยนเครื่องไป เครื่อง United Airlines เพื่อเดินทางต่อไปยังอเมริกานะครับ และเดี๋ยวก็คงจะได้เวลาขึ้นเครื่องแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะ ครับตอนนี้ผมก็ขึ้นมาอยู่บนเครื่องของ United Airlines แล้วนะครับ เอ่อเดี๋ยวผมก็คงไม่มีแนะนำอะไรมากเพราะเห็นเอ่อหลายคลิปแล้วนะครับแนะนำ เกี่ยวกับบนเครื่องบินมาเยอะแล้วนะครับผมก็คงจะแนะนำแต่อาหารการกินนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้าวราดไก่ผัดผักรวมนะครับแล้วก็มียำวุ้นเส้นนะครับ มียำวุ้นเส้นมีขนมปังให้หนึ่งก้อนนะครับมีโมจิให้หนึ่งชิ้นนะครับโมจิญี่ปุ่นนะครับ แล้วขนมปังเนยหนึ่งก้อนนะครับ แล้วก็เครื่องดื่มเหมือนเคยนะครับ อยากจะดื่มอะไรก็ สั่งเอาขอเอานะครับตอนที่เขาเข็นรถมาถึงนะครับ ซึ่งผมก็ได้แต่ขอเอ่อโค้กไปนะครับอรุณสวัสดิ์นะครับ ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับหลังจากที่นอนมาทั้งวันตอนนี้เครื่องก็ใกล้จะลงแล้วนะครับ นี่ก็เป็นช่วงตอนเช้านะครับอาหารเช้าก็จะมีไข่ออมเล็ตแล้วก็มี มันทอดนะครับไส้กรอกหนึ่งชิ้นนะครับนี่ก็จะเป็นอาหารเช้าที่บนเครื่องให้เรานะครับแล้วก็มีบิสกิตมีขนมปังนิ่มให้หนึ่งชิ้นนะครับ เนี่ยแหละครับอาหารเช้าของสายการบิน United Airlines ในวันนี้นะครับตอนนี้เครื่องก็ใกล้ลงแล้วนะครับเนี่ยครับขนมปังบิสกิตนะครับ อร่อยดีนะครับอร่อยดีแล้วผมก็ขอโค้กไปเขาก็ให้โค้กมากระป๋องหนึ่งนะครับพร้อมกับใส่น้ำแข็งมาให้นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเจอกันที่ซานฟรานครับ ตอนนี้ก็มาถึงซานฟรานแล้วนะครับ นี่ก็เป็นสนามบินซานฟรานเพิ่งเดินออกจากเครื่องมา เราก็กำลังจะไปที่ตม.นะครับ เดี๋ยว เราจะเข้าตม.นะครับ ครับเดี๋ยวเจอกันครับ เอาละครับตอนนี้ก็มาถึงที่ซานฟรานแล้วนะครับ กำลังรอรถมารับอยู่นะครับ ที่สนามบินที่ซานฟราน ครับ ครับตอนนี้ก็กำลังนั่งรถจากสนามบินเพื่อไปยังวัดพุทธประทีปเมืองซานบรูโนนะครับ มลรัฐแคลิฟอร์เนียนะครับตอนนี้ที่นี่ก็เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งประมาณ สิบเอ็ดโมงกว่าๆเศษๆนะครับ ก็ผ่านด่านมาได้อย่างฉลุยครับไม่มีติดขัดใดๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตม.หรือด่านศุลกากรนะครับแต่ศุลกากรก็ไม่ได้เรียกตรวจใดๆก็ผ่านมาได้อย่างฉลุยปลอดโปร่งนะครับ ออกมาได้อย่างปลอดภัยแล้วก็ตอนนี้กำลังเดินทางนะครับเราก็ดูเมืองไปรอบๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณ สนามบินซานฟรานซิสโกสนามบินนานาชาติซานฟรานซิสโกเมืองซานบรูโนนะครับซึ่งอยู่ห่างออกจากเมืองซานฟรานออกมานิดหน่อยนะครับใช้เวลา จากซานบรูโนไปซานฟรานก็ประมาณสิบ ยี่สิบนาทีนะครับแต่เราก็จะแวะกันที่ซานบรูโนเนี่ยนะครับ วัดพุทธประทีปนะครับ ข้างทางก็จะมีบ้านมีอะไรนะครับที่นี่ส่วนมากแล้วก็จะเป็นเขานะครับเป็นขุนเขาแล้วก็จะเป็นหุบเขานะครับผู้คนก็จะอยู่อาศัยอยู่ในบริเวณหุบเขานะครับก็ค่อนข้างจะถ้าหนาวก็หนาวพอสมควรถ้ามีลมนะครับ ถนนหนทางก็รู้สึกสวยงามมากนะครับถนน กว้างขวางนะครับประมาณ สี่เลนสองฝั่งก็แปดเลนนะครับ ครับตอนนี้ผมอยู่ที่วัดพุทธประทีปเมืองซานฟรานซิสโกครับ ครับ วัดนี้อยู่ที่บริเวณ สี่แยกตัดระหว่างถนนพอปลากับคริสตัลสปริงส์นะครับเมืองซานบรูโนนะครับ ครับนี่ก็จะเป็นบริเวณลานจอดรถของทางวัดนะครับสำหรับ ให้ผู้ศรัทธามาเข้ามาที่วัดนะครับเพื่อมามา มากราบไหว้บูชาต่างๆนะครับ แล้วก็ ที่วัดแห่งนี้นะครับในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะมีการทำการเปิดตลาดขายอาหารไทยนะครับสำหรับคนให้คน ผู้ศรัทธานะครับมาซื้ออาหารไทยรับประทานกันนะครับไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนเวียดนามคนลาวต่างๆนะครับที่อาศัยอยู่แถวบริเวณแห่งนี้นะครับมาซื้ออาหารรับประทานเป็นการทำบุญให้กับทางวัดไปด้วยในตัวนะครับเราขายอาหารเพื่อหารายได้มา เพื่อร่วมทำบุญให้กับทางวัดนะครับเราเปิดในวันศุกร์และเสาร์เวลา สิบโมงถึงห้าโมงเย็นในวันอาทิตย์เวลา สิบโมงถึงสี่โมงครับและนี่ก็เป็น ป้ายปิดประกาศต่างๆของใครที่จะปิดประกาศนี่ก็จะเป็นทางเข้าวัดนะครับจะมีอนุ ศาลท้าวมหาพรหมสองศาลนะครับแล้วก็อนุสาวรีย์ท่านพ่อเสด็จพ่อรอห้านะครับไว้ให้ผู้ชมไว้ให้ผู้คนมากราบ ไว้ให้ผู้ศรัทธามากราบบูชาครับแล้วก็จะมีป้ายสภาวัฒนธรรมไทย แห่งแคลิฟอร์เนียภาคเหนือนะครับเป็นของที่วัดแห่งนี้ครับ แล้วก็เอ่อจากนี้ไปนะครับก็คง คงจะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็โอกาสหน้าคงจะได้มาพบกับการทำการไปทำบุญนะครับถวายเพลพระที่วัด พระราชมหามังคลาจารย์นะครับเมืองเบเกอร์ฟิลด์นะครับ รัฐแคลิฟอร์เนียเหมือนกันนะครับ ขึ้นไปอีกนิดหนึ่งก่อนจะถึง แอล เอ นะครับก็จะนี่จะเป็นพระสุโขทัยไตรมิตรแล้วก็พระทันใจนะครับนี่ก็จะเป็นเมนูอาหารต่างๆรูปอาหารต่างๆให้ท่านได้ดูได้ชมได้เลือกกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นบริเวณโรงครัวนะครับสำหรับทำอาหารครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับขอบพระคุณมากที่รับชมมานะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อจะที่จะได้ดูคลิปต่อๆไปกันเรื่อยๆนะครับผมจะได้จัดสรรทำคลิปมาเสนอให้ท่านได้ดูต่อไปนะครับ ขอบพระคุณมากครับผมโอกาสหน้าเจอกันครับ